จะแกงปลาเหรอ
ใช่ นี่ปลาที่อีนางไป ไปยามมาเนี่ยแม่ใส่ขี้กัน
แม่เอาอะไรออก
เอาขี้มันไงเนี่ย นี่นี่
อี
ขี้มัน
กล้าจับได้ยังไงวะ
เอ้า ขี้ปลาเฉยขี้ปลาเฉยๆ
ไม่เกลียด เหมียวเหมียว
เหมียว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 กินข้าว
แม่เทนมเปรี้ยวออกหรือยัง
เทออกแล้ว
โอ้ยอันนี้เลยรูปหลังและกองสูตรเออ
เดี๋ยวสิแกงปลาใส่ผักอีตู้นี่ผักอีตู้ต้นหอมมันเก็บมาจากในสวน แกงปลาใส่ผักอีตู้เดี๋ยวซะน้อยใส่ปลากันเด้อเพราะปลาสัตว์ต้นหอมมันไป ไปเอาห้ามากับพ่อ <laughs> กับบ้างงมสาวเนาะเดี๋ยวแกงปลาแซ่บๆสุกินเด้อมากินปลาเอ้ยแกงปลานำกันเด้อ
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายแกงปลาแซ
ย นี่อันนี้ไม่เป็นอะไรเลยอุ้ยอันนี้ก็กองตูดอยู่นะ
่บๆ เออ
อันนี้โอ้ย
<laughs> ไปเดี๋ยวถ้าบอกพี่น้องถ้ากินแกงปลานำกันจ้า
เอ้ ย เรากินแกงปลาเออเออ
โอ้โอ้
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบาย
ย